สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะสอนวิธีการทำข้อข้ามใน Google Form นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยเนาะ สมมุติว่าเราต้องการจะถามข้อมูลเกี่ยวกับว่าการชอบหมาชอบแมวเนาะ เหตุผลที่ชอบนะ ส่วนมากในทางสังคมศาสตร์เราก็จะมีเหมือนมีข้อที่จะต้องข้ามไปนะคะ ว่าเฮ้ยถ้าคนเขาไม่ชอบอันนี้แล้วเราก็จะไม่ถามทัศนคติของเขาอันนี้นะคะ นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นแบบคำถามแบบนี้เลยค่ะ ก็คือว่าท่านชอบหมาหรือแมวนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมท่านถึงชอบแมวนะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาชอบหมา หลักการแล้วเราก็ไม่ต้องถามคนที่เราก็ไม่อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงชอบแมวใช่ไหมเรามันควรจะต้องไปตอบเฉพาะคนที่ชอบแมวเท่านั้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นคนที่ชอบหมาเนี่ยก็คือเราอาจจะแบบให้เขาไปถามข้ออื่นหรือจบการสัมภาษณ์ไปเลยนะ กรณีนี้จะยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าถ้าเขาตอบข้อนี้นะคะ ให้จบการสัมภาษณ์ไปเลย ส่วนถ้าเขาตอบแมวเขาชอบแมว เราอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงชอบแมวนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อข้ามนะคะ การทำแบบนี้เรียกว่าเป็นข้อข้าม ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแบบไปพิมพ์ตรงนี้อธิบายเขาว่าถ้าอันนี้แล้วก็คือไม่ต้องตอบข้อต่อไปนะคะ อาจจะพิมพ์บอกแบบคนตอบเนาะ ไม่ต้องตอบข้อต่อไป ซึ่งมันแบบว่ามันเชยอะ แล้วก็คนที่ตอบอะเขาก็คือเขาก็ขี้เกียจมานั่งคิดไหม เขาอุตส่าห์ตอบคำถามให้แล้วใช่ไหม ควรจะอำนวยความสะดวก แล้วเทคโนโลยีมันก็มีให้อยู่แล้วนะคะวิธีทำทำยังไงนะคะ ก็คือไปที่นี่เลยค่ะ คลิกนี่นะคะ แล้วก็ไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบนะคะ นี่คือวิธีการสร้างข้อข้ามใน Google Form นะคะ ข้อข้ามใน Google Form ทีนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกอะไรบ้างนะคะ ก็บอกว่าไปส่วนที่1ส่วนที่1มันก็คืออยู่ตรงไหนล่ะ มันก็ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าส่งแบบฟอร์มไปเลยก็คือให้จบเนาะ กรณีนี้เราอยากให้ส่งแบบฟอร์มนะคะ แต่ว่าถ้าทำแค่นี้ยังไม่ถูกนะคะ ยังไม่ถูกยังไม่พอเนาะ เวลาที่ชาวบ้านเห็นเนี่ย หมายถึงคนตอบแบบสอบถามของเราเห็นเนี่ย ฟอร์มของเราเนี่ย ก็ยังเห็นข้อนี้อยู่นะคะ ทำไมถึงไม่ชอบแมว สิ่งที่ต้องทำนะคะ ก็คือเราจะต้อง break section เพราะว่า Google Form เนี่ยไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าข้อนี้คือข้อต่อไป มันรู้จาก section เท่านั้นนะคะ วิธีทำก็คือมาตรงนี้ค่ะ ก็คือคลิกเพิ่มส่วนนะคะ คลิกเพิ่มส่วนนะ โอเคนะคะ ปุ๊บ พอคลิกเพิ่มส่วนเสร็จมันก็จะมาแยกออกมาแล้วว่าทำไมถึงชอบแมวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่หัวข้อไปก็ได้ว่าเหตุผลที่ ชอบแมวนะคะเหตุผลที่ชอบแมวแล้วก็ใส่ session ไป กลับขึ้นไปดูตรงนี้นะคะนะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเขาตอบว่าเขาชอบสุนัขชอบหมาก็จะส่งแบบสอบถามไปเลยส่วนถ้าเขาชอบแมวมันคือตัวเชื่อมนะคะนี่คือคำสั่งระหว่างนี้ให้ทำอะไรนะคะเราก็บอกว่าให้ไปส่วนที่ถัดไปก็คือส่วนนี้เลยนะคะ คลิกให้ถูกให้ชัดๆไปเลยว่าก็คือไปส่วนที่2นะคะเหตุผลที่ชอบแมวนะคะเหตุผลที่ชอบแมวนะทีนี้ อย่าลืมว่าในทางทำ Google ก็อย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะว่าจำเป็นทั้งหมดนะคะ กรณีที่เช็คว่าจำเป็นตรงนี้ไม่ต้องงงนะคะถ้าเกิดเขาตอบว่าเขาชอบสุนัขเนาะ แน่นอนคือเขาจะไม่ได้ตอบข้อนี้แน่นอนมันจะกระเด้งไปเลยนะคะนะทันทีเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะcopy อันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ อันนี้อีก account หนึ่งนะคะ พอมาทำอันนี้นะคะขอกด refresh หน่อยพอเมื่อกี้เราแก้แบบสอบถามนะคะยกตัวอย่างอันนี้แบบสอบถามจะไปถึงคนตอบจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลองทำดูนะคะ เราก็มั่วๆไปนะคะลองทำให้ดูสมมุติว่าถ้าคนตอบเราเลือกว่าสุนัขนะคะ ต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้องอีกด้วย อ๋อเพราะว่า ไปพิมพ์ตรงนี้ ถ้าท่านชอบแมวหรือชอบสุนัขนะคะชอบหมานะสมมติว่าตอบว่าชอบหมาคือเราก็คือจะให้เขาจบแบบสอบถามเลยนะดูนะคะว่าจะ work หรือเปล่านะถัดไป มันก็คือจะส่งแบบสอบถามเลยนะคะนะจะส่งแบบสอบถามเลย ถ้าเกิดเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนเป็นถ้าชอบแมวซึ่งเราตั้งใจว่าถ้าชอบแมวจะต้องตอบคำถามของเรานะคะก็คือจะไปนี้ค่ะเหตุผลที่ชอบแมวเราก็ตอบไปก่อนนะแล้วเราถึงจะส่งแบบสอบถามได้นะคะอันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไป เลยนะคะในการทำแบบสอบถามแบบข้อข้ามนะคะแบบสอบถามแบบข้อข้ามซึ่ง ไม่ได้ยากเลยนะคะแต่หัวใจหลักอย่าลืมทำตรงนี้นะคะไปส่วน ต่างๆนะคะก็คือจะต้องเบรกเนาะจะต้องมีการเบรกส่วนนะถ้าใครทำ MS Form นะคะหรือ Microsoft Form นะซึ่งมีคลิปอยู่ Microsoft Form จะฉลาดกว่านี้นะคะคือไม่ต้องเบรกส่วนนะแต่ Google Form ต้องเบรกส่วนนะคะ ซึ่ง ยังไงก็แล้วแต่ก็ทำให้ง่ายต่อความเข้าใจมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็คงไปก่อนนะคะพอได้เป็นไอเดียก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากเลยนะคะคนที่ตอบแบบฟอร์มของเราก็จะไม่งงเลยเขาจะไม่ถูกเห็นแบบสอบถามที่เขาไม่ควรจะตอบนะก็คือเขาไม่ได้เป็น กลุ่มอิเล็กคนที่อยู่ในเป้าหมายของคำถามเหล่านั้นก็จะถูกข้ามไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ